ครับ
อย่ารอเวลาไม่ต้องรอให้รวย ประเดี๋ยวมันจะซวยก่อนถึงเวลา
งั้น
เดี๋ยวจะเสียท่าก่อนจะรวย
ครับ
วันนี้ทำบุญกฐินบุญใหญ่ กรวดน้ำให้ท่านเสีย ท่านตายแล้ววิญญาณท่านจะได้รับผลบุญจากเรา เรากตัญญูรู้คุณกตเวทิตาตอบแทนคุณได้ เป็นเราก็มีน้ำใจรักให้ ตายเราก็ไม่ลืมเพราะคุณมีน้ำบุญไปหา ถือว่าได้ทำหน้าที่อันประเสริฐของลูก วันนี้ก็อย่าลืมทำบุญเสร็จกรวดน้ำให้ท่านพ่อแม่ยังไม่ตายทำไงอ่ะ
อืม
กลับไปก็ไปบอกท่านซะ
บอกว่าไง
ว่าเราทำบุญให้ท่าน
อ๋อ
จับมือท่านประนมให้ท่านสาธุอนุโมทนา
เออ
แบ่งบุญจากเราเสมอยามเป็น ท่านจะได้เก็บไว้เป็นนิมิต อิ่มใจสุขใจ
ครับ
ยามตายก็ไม่หลงกิริยา
งาน
ไม่กระวนกระวาย ตายแล้ววิญญาณท่านก็สู่สุคติได้ นี่คือพระราอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่ของบุญกฐิน
ครับ
เอาเอาธรรมเนียมลูกธรรมเนียมพอถึงมาแล้ว
ครับ
เอาให้พรหน่อย
เอาให้พร
อ่า เอาพรให้โยม
เหลือบ ดู นาฬิกา โยมจ๋า จะสามโมงแล้วนา นี่พระ ต้องลา โยมไป ว่าก่อนจะไกล ว่าไกลจะกลับโยมจ๋าหันมารับ เอาพร จากพระก่อน จะเป็นไรไป นี่อายุวันนาง อายุ วันนางสุขขัง พโลให้มีกระเป๋าใบโตโต นี่เอาไว้ใส่นะสตางค์นะอายุ วันโน สุขังพลัง ให้โยมสมดังคำพระ วัดท่าช้างจังหวัดตากนี่จะขออวยพร รับ ราชการขอให้งานดีเกิน ลาภยศ สรรเสริญให้เจริญโยมชันวันนังผ่องโพดนะประโดด ดวงจันทร์โอ้ญาติโยมของฉันจงมีสุขทั่วกันทั้งโยมเลี้ยงไก่ฉันขอให้ไข่ออกมาเป็นเพชร ถ้าโยมเลี้ยงเป็ด ก็ขอให้ขี้ ออกมาเป็นทองโยมจ๋าพี่น้องให้โศกเกษม เปรมปรีจะนึกสิ่งใด จะนึก สิ่งใด ฉันขอให้ได้ ดังนึก มีใบแบงค์เป็นปึกปึก อย่าเจ็บ อย่าจน บนดน จะนึกสิ่งใดฉันขอให้ได้ดังนึกมีใบแบงค์เป็นปึกปึก อย่าเจ็บ อย่าจนบุญดล บันดาลรถยนต์ยวดยานสำราญมากมี ให้ร่ำให้ รวย รวย ให้ร่ำให้รวยถูกหวยนึกกันทุกงวดอย่าได้เจ็บ อย่าได้ปวดนะคุณโยมของฉันจะนึกสิ่งใด สมเจตนาโอ้ญาติโยม ฉันจะ ให้โชคดี โชคดี โชคดี กันหมด ทุกคน
สาธุเอวังโหตุขอให้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้น
ครับ
ให้สมกับที่พรพระให้ อ่ะ นิยม รับ พรไทยกันมาหลายครั้งและนะมวลมิตร ก่อนจากพระครูประรัตสินเปลี่ยนเป็นพรอังกฤษ เขาเรียกว่าพรอิงลิช ขอให้ทานกูดลัก
เส้นดีจังนะ
คุณยอมยิ่งชายเอ๋ยเน็กเน็กเน็ก กกกกกิกกกกกกิกกกกกเน็กนะไปเหนือไปใต้ ไปไกล ไปไกลไม่ว่าจะไป คนเดียวหรือจะไปเที่ยวกับใคร โยมจะไปช่วยๆจะเลยไปทำธุระอะไรไม่ว่าจะไป ทางไหนให้มีแต่คนนะรู้จักให้มีคนร้องทักเขาบอกให้มีกูดลัก ตลอดเวลา กูดมอร์นิ่งโอ้โอ้โอ้ โอ้ นะ Good morning ให้สุขยิ่งกันตั้งแต่เช้า ปรีเปรมน้ำข้าวให้สุขเกษมหันษาให้เงิน ละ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 ลนองให้ทอง ละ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 มาทรัพย์สิน เงินตราก็ขอให้บ่ ริบูรณ์เมื่อตกตอนบ่ายเอ่ยนึกกิกกกเอ่ยนึกกกกิกเอ่ยนึกกกกิกกกนึกนะเมื่อตก ตอนบ่ายเหลียวซ้ายและขวาให้สามีกับภรรยา และที่เป็นกิ๊กกันด้วย
เอ้ย
รักกันอย่าเสื่อมสูญให้กิจการแคล้วคล่องเงินทองเพิ่มพูน
งานเลย
Good afternoon ให้ท่านสะดวกสบาย Good evening ให้สุขยิ่งถึงยามเย็นนะไรดีกันเถอะ คุณโยมจ๋าขอให้ฝันกันให้เสร็จไอ้เลขเด็ดเด็ดจะออกงวดหน้า อย่าไปฝันแปลกๆเดี๋ยวเลขแดกมันจะมา ฝันฝันดีๆนะ
เด็กแดกเลยนะ เออต้องฝันที่ดี
อืม อืมฝันเรื่องแปลกๆเดี๋ยวเลขแดกพระพาจนหมด อืมจะโชคดีละกลับไปวันเนี้ยมาทอดกฐินกันบุญใหญ่อยู่แล้ว ยามได้ตื่นมาก็อย่าได้อ่อนได้เพลีย จะทำอะไรเอ่ยนึกนึกนึก กุกกิกกุกกุกกิกกุกนึกกุกนะเออจะทำอะไรก็ขอให้สำเร็จขอให้สักเคล็ด ไม่ต้องมีการสูญเสีย รับราชการให้เลื่อนขั้นเลื่อนยศนะมีชื่อเสียงปรากฏนะไม่เสื่อมไม่เสีย ทำมาค้าขายให้ได้กำไร กายกองให้รวยเงินรวยทองเป็นเท่าแก่เนียเป็นอาเซียทำไร ไถนาขอให้ข่าวปลาจงบริบูรณ์ให้พืชพันธุ์เพิ่มพูนไม่เจอน้ำท่วมอย่าเจอภัยแล้งไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลงไม่ต้องใช้ยาฆ่าเพลี้ยขอให้โยมทุกท่าน ที่มาทอดกฐินกันวันนี้จง เยีย ถึงปีหน้าและสิ้นปีนี้ ส่วน สุดท้าย พระ คงจะต้องบอกกูดบายต้องลากันเสียที รู้สึกว่าโยม นั่งมองหน้า ชักจะบ่นว่ากูก็โนมันนี่ เริ่มไม่มีใครให้ตังค์แล้ว
ไม่มีแล้วก็กลับเอวังไง
เออประดันตุลังเทศเหนื่อยนะ
เออ <laughs>
จะดังไปเดี๋ยวก็ได้ยิน ทำบุญก็วัดก็พอละชื่นใจแล้ว
อืม
ยาวกันเล่นนะอย่าไปเคืองกัน
ก็ทำทานกับพระด้วยอ่ะ
อย่าหาว่าพระจบแล้วใจน้อยไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
เออมันได้เวลา
ได้เวลาอะไร
มากนะเดี๋ยวโยมจะเมื่อย
เออ
เอาเอาแค่พอหอมปากหอมคอ
งั้น
เมื่อโยมโนมันนี่พระ ก็รู้สึก I am sorry วันนี้ทั้งสององค์ ก็คงต้องบอก I say goodbye
สาธุ
เทศนาปริโยสาเน อวสานสิ้นสุดพระธรรมเทศนาวันนี้ เหมือนกับอาตมาภาพทั้งสองได้นำผลไม้มาขายให้ญาติโยม อาตมาเป็นหัวนักการค้าน่ะ ก็ต้องคละกันมา ลูกดีบ้างไม่ดีบ้าง ปนอยู่ในตะเข่งแต่โยมเป็นผู้มีสิทธิ์เพราะโยมเป็นผู้ซื้อ โยมสามารถเลือกได้ ผลไม้ที่อยู่ในเข่งเลือกเอา วันนี้มีลูกดีลูกไม่ดี ที่ไหนไม่ดีก็คัดออก อย่าเก็บเอาไป โยมมีสิทธิ์แล้วเลือกได้แล้ว เลือกเอาลูกที่ดีๆไป พระพรใดดีงามพระพรใดล้ำเลิศพระพรใดเป็นสุขพระพรใดประเสริฐพระพรใดวิเศษพระพรใดศักดิ์สิทธิ์ ขอให้พระพรนั้นจงมาสำเร็จจงมาสำเร็จสมเจตนาพ่อคุณแม่คุณทุกคนทุกท่านที่มาร่วมบุญกันในวันนี้ขอให้ได้พบกับคำว่าสมหวังสมใจสมปรารถนาทุกคนทุกท่านทุกสิ่งทุกประการและทุกเมื่อเทอญเพียง ยะถาวาริวาหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชฌันตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามะนีโชติระโส ยะถา